เนี่ยครับ ก็สิ่งที่จะได้เลยนะครับ ก็คือคู่มือนะครับ หรือว่า guidebook ของเจ้าตัว Mini Cooling Fan ตัวนี้นะครับผมสองนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เหมือนพัดลมทั่วไป ก็ระยะระยะนะครับ ก็ ประมาณข้อศอกนี้ก็ยังถึงอยู่นะครับ เบอร์สองนะนะครับ มันก็จะออกเป็นสามรูอยู่ตรงกลางเลยครับผม ไอเย็นนะครับผม แล้วถ้าเป็นเบอร์สุดท้ายก็จะออกทั้งห้ารูเลยนะครับผมสวัสดีครับผมผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A นะครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A รีวิวนะครับที่จะเอาของมารีวิวนั่นแหละทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วอันนี้นะครับก็เป็นของชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นกระแสใน TikTok แล้วก็ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมก็คือนี่เลยครับผม มันคือพัดลม coolerfan นะครับผมก็คือพัดลมไอเย็นนะแต่ว่าเป็นตัวเล็กจริงๆ ราคาเนี่ยที่ผมได้มานะราคาไม่ถึงสองร้อยบาท ผมดูแล้วนะ วัสดุก็พอใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าการทำงานและการใช้งานเนี่ยมันจะคุ้มกับราคา แล้วก็มันจะทนกับความร้อนของประเทศไทยได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไป unbox กล่องแล้วก็ test กันดูเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงไปดูกันครับครับผมตอนนี้นะครับก็อยู่กับเจ้าตัว Air Cooler Fan นะครับผมที่เป็นกระแสใน TikTok นะครับผมแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะแต่ที่ผมเห็นบ่อยๆนะก็คือ TikTok นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับ อันนี้มันมาเป็นอย่างนี้เลยนะขนส่งนะครับผมอันนี้ผมจะไม่โทษขนส่งนะ อันนี้ผมจะโทษคนส่งเลยคนส่งนะครับเขาส่งมาแค่เอาถุงพลาสติกนะครับเอามาแปะเฉยๆแล้วก็ส่งมาทั้งอย่างนี้เลย คือขาดความรับผิดชอบมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพกล่องก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับคือแบบว่าจะส่งดีๆมาให้สักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ สภาพกล่องแบบยับเยินแล้วเนี่ยเห็นไหมมีรอยขาดด้วย คืออันนี้ผมแกะมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันแย่จริงๆนะ แต่ว่าของภายในไม่เป็นไรครับ ก็ช่างมันเถอะเพราะราคามันไม่ได้แพงมากโอเคโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูปุ่มนี้กันนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้จะเขียนว่า cool นะครับผมก็คือปรับระดับพัดลมนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนพัดลมทั่วไปเลยนะครับ พัดลมพกพาจะคล้ายๆกันนะครับคือคือจะมีสามเบอร์นะครับมีเบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวระบายไอเย็นนะมีสามระดับเหมือนกันหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วไฟตัวนี้นะครับมีทั้งหมดเจ็ดสีตรงนี้เลยนะครับผมแล้วอันนี้มันตั้งเวลาได้นะ แต่ว่าผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับผมว่าเพราะว่ามันเบามากอะพัดลมอะเอาจริงๆนะจากที่ผมเคยรีวิวพัดลมมานะที่เป็นพัดลมพกพาด้วยพัดลมพกพาบางตัวจะแรงกว่า แต่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมองรีวิวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผม unbox กล่องเลยนะครับผมสภาพกล่องแย่มากแกะออกมานะครับ ของที่จะได้ในกล่องนะครับผม เนี่ยครับคือของที่อยู่ในกล่อง เนี่ยครับ ก็สิ่งที่จะได้เลยนะครับ ก็คือคู่มือนะครับ หรือว่า guidebook ของเจ้าตัว Mini Cooling Fan ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นของพี่จีนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับผม แล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสายห้อยของตัว Mini Cooling Fan ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับก็จะได้สายเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผม อ่ะโอเค เนี่ยครับคือเจ้าตัวพัดลม Cooling Fan ตัวนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะมี สามเบอร์นะครับผม แล้วก็เป็นตัว กระจายไอเย็นนะครับผม แล้วก็ไฟเจ็ดสีนะครับ ซึ่งตอนนี้กดไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้นะครับไม่ใช่พัดลมพกพานะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมที่ต้องใช้ไฟบ้านหรือว่า power bank พกพานะครับ โอเค เสียบตรงไหนใช่ไหมครับ อยู่ด้านหลังนี่เองครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นรูเสียบสาย ยู เอส บี Type C นะตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะ เอาเป็น power bank ก่อน จะได้ดูซิว่าถ้าเสียบกับ power bank สำหรับคนที่ไม่มีไฟบ้านนะครับ สำหรับใครที่พกไป แล้วไม่มีไฟบ้านนะครับ เอาใช้ power bank แทนเนี่ย มันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวมาลองดูกันครับ นี่นะครับผมได้เตรียม power bank ที่ผมใช้ส่วนตัวมาแล้วนะครับ เพื่อจะเอามาใช้ดูซิว่าจะทำให้เจ้าเครื่องพัดลม mini cooling fan ตัวนี้ติดไหมนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็น power bank นะครับ ที่ผมซื้อใน Shopee นะ ความจุอยู่ที่ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผม มีชาร์จเร็วด้วยนะนะครับ เดี๋ยวผมเช็คไฟให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้งหมด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามารถชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ใช้ได้แน่นอน แล้วผมก็เสียบ ยู เอส บี ค้างไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเราเสียบตัวนี้ Type C ด้านหลังของเจ้าพัดลม Cooling Fan ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า เสียบไปก็จะเห็นไฟนิดๆนะครับผมว่า เออ ติดแล้วนะ อ่ะ คราวนี้ก็เราลองมากดกันดูเลยนะครับว่าติดไหมนะครับ เอาเป็นเบอร์แรก อ่า ใช้ได้นะครับผม สำหรับใครที่ ไม่มีไฟ เสียบก็สามารถใช้ power bank พกพาเนี่ยแหละครับ ใช้แทนได้นะครับผม ใช้ในการเดินเครื่องเจ้าตัวนี้ได้นะครับผม อันนี้เบอร์แรกนะครับผม อันนี้เบอร์สองนะครับ เสียงพัดลมก็จะมีความเสียงดังอยู่หน่อยๆนะครับผม ถ้าเป็นเบอร์สามจะยิ่งดังกว่านี้ผมคิดว่านะ เห็นไหมฮะ เพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยทำไมเสียงพัดลมมันถึงดังนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว ใบพัดนะครับ ไม่ดูก่อนใบพัด ด้านในเนี้ยครับ มันมีความเล็กมาก เห็นไหมฮะ มันเลยทำให้เจ้าพัดลมตัวนี้ครับ ข้อเสียของมันก็เลยคือจะมีเสียงดังนะครับ ตั้งแต่เบอร์สองเบอร์สามเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะมา test กับไฟบ้านดูนะว่ามันจะแตกต่างจาก power bank ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ครับผมเสียบแล้วนะครับใส่หัวเสียบเข้าไปปึ๊บโอเคเดี๋ยวเรามาลองที่เบอร์แรกก่อนนะครับผมเห็นไหมครับเบอร์แรกนะฮะติดเลยนะครับเบอร์สองเบอร์สามนะครับเบอร์สามเนี่ยจะมีความแรงนะครับแล้วก็เครื่องก็จะสั่นด้วยนะครับผมถ้าใครไม่คิดเรื่องเสียงดังนะครับก็เปิดไปได้เลยนะครับผมถ้าเสียบกับไฟบ้านนะแล้วก็เปิดกระจายความเย็นได้นะครับมีสามระดับเหมือนกันนะครับสอง สามแต่ว่าตรงระบายความเย็นตรงนี้นะครับมัน ก็จะมีเสียงฟีดอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำไม่มีอะไรที่จะให้ระบายความเย็นเลยนะครับผมโอเคผมปิดไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีไฟเจ็ดสีนะครับผมอ่ากดไปก่อนนะครับหนึ่งสีนะครับเห็นไหมฮะสีขาวขึ้นสีเหลืองขึ้นสีแดงขึ้นสีฟ้าขึ้นสีชมพูขึ้นสีน้ำเงินขึ้นสีเขียวขึ้นหมดแล้วครับเจ็ดสีนะครับผมส่วน timer นี่ผมคงไม่ test นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นเพราะส่วนมากคนคงไม่ค่อยใช้ timer สักเท่าไหร่อ่ะและลืมบอกไปนะครับว่าตรงกลางของพัดลมนี้นะครับเขาจะสามารถนะครับผมฉีดน้ำหอมไปได้นะครับก็คือบิดมันทางนี้นะครับทางนี้นะฮะอ่ะดึงออกมา เนี่ยครับมันจะเป็นแผ่น ที่เอาไว้ฉีดพวกน้ำหงน้ำหอมหรือว่า สารระเหยที่ทำให้หอมได้นะครับผมแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้กลิ่นอโรมาเทอราปีนะครับก็ฉีดเข้าไปได้เลยอ่าเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวผม test ใช้งานจริงให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ เตรียม เอาน้ำแข็งไปใส่ฝาบนเจ้า ตัว mini cooling fan ตัวนี้นะครับผม จะดูซิว่ามันจะ ทำให้ไอเย็นเนี่ยมันเย็นได้มากแค่ไหนนะครับผม โอเคครับผมมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับผมก็ เวลาใส่น้ำไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับหรือใส่น้ำแข็งไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเอา ให้ประมาณนี้เพราะยังไงเดี๋ยวพวกนี้มันต้องละลายรวมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาเลย ครับ มันจะเย็นจริงไหมนะครับแล้วมันจะสู้ความร้อนของไทยได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะอันนี้ผมเปิดพัดลมก่อนนะอันนี้แบบเปิดพัดลมแบบธรรมดานะโอเค อันนี้เบอร์สองนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เหมือนพัดลมทั่วไปก็ระยะ ระยะนะครับก็ ประมาณข้อศอกนี้ก็ยังถึงอยู่นะครับเบอร์สองนะ เบอร์สามนะครับ ก็แรงนะครับผมแต่ก็ต้องจ่อๆหน่อยนะครับผมถ้าไปในพื้นที่ที่มีความร้อนนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอทดสอบกับ เบอร์สองแล้วกันนะครับแล้วก็จะลอง ทำความเย็นจาก ไอเย็นนะครับผมอ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้คือไอเย็นที่ออกมารูเดียวนะครับคือรูตรงกลางเห็นไหมฮะอันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับถ้าเป็นเบอร์สองนะครับ มันก็จะออกเป็นสามรูอยู่ตรงกลางเลยไอเย็นนะครับผม แล้วถ้าเป็นเบอร์สุดท้ายก็จะออกทั้งห้ารูเลยนะครับเห็นไหมฮะ ออกทั้งห้ารูเลย ถามว่าเย็นไหมผมว่าต้องเอา ตัวเข้าไปใกล้มากกว่านี้นะครับ คือต้องจ่อหน่อยอ่ะ ผมว่าเย็นใช้ได้เลยใช้ได้นะแต่ว่า ข้อเสียคือมันต้อง ใกล้ตัวมากๆนะนี่ครับ อ้อผมลืมบอกไปอันนี้ ผมเสียบกับไฟบ้านนะ เลยทำให้แบบว่าเทสได้หมดอ่ะถ้าเป็นเบอร์สามล่ะมันจะเย็นแค่ไหนถ้าเป็นเบอร์สามเนี่ย ไอเย็นมันจะถูกเป่าออกหมดเลยนะ มันจะไม่โดนตัวเรานะครับผมแนะนำให้เป็นเบอร์สองนะครับ อย่างเบอร์สองเนี่ยมันก็จะ มาเรื่อยๆนะไอเย็นนะครับผมนะครับก็แล้วแต่คนนะอืม ก็เป็น คลิปรีวิวที่เอาไปตัดสินใจได้ว่าน่าซื้อไหมนะครับผมโอเคนะครับข้อเสียของมันนะครับผมถ้าคุณเห็นด้านข้างนะครับแล้วคุณจับนะครับมันก็คือตัวที่ใส่น้ำกับน้ำแข็งละลายนี่แหละครับผม ถ้าสมมุติเราใส่น้ำมากเกินไปน้ำนะครับมันก็จะหยดลงมา ก็โดน มอเตอร์พัดลมได้แต่ถ้าใครไม่ซีเรียส อยากจะใช้จัดไปเลยครับผม ราคามันไม่แพงเลยแล้วคุณภาพก็แล้วแต่ความพึงพอใจของคนใช้เลยครับบางคนก็ อาจจะชอบ นะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่เอาตัวใหญ่กว่านี้ไปเลยแต่สำหรับผมผมคิดว่า ถ้าใครที่มีงบน้อยและอยากได้แบบว่าง่ายๆอันนี้คือง่ายมากเลยนะใส่น้ำใส่น้ำแข็ง หรือถ้าอยากจะได้แบบนานๆหน่อยก็ใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อยแล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงครับ มันก็จะช่วยได้เพราะเวลาที่น้ำแข็งละลายออกมานะครับมันก็ จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับตัวระบายไอน้ำเนี่ยครับคือถามว่าตอนเนี้ย ไอน้ำมันก็เริ่มน้อยแหละ เพราะอะไรเพราะว่า ตัวน้ำแข็งที่ผมใส่ไปเนี่ยก็เริ่มละลายแล้วเพราะผมรีวิวด้านนอกไงแล้วก็ความร้อนประเทศไทยอย่างที่รู้นะครับมันละลายเร็วอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเรามีงบน้อยจัดมาและต้องการความง่าย ใช้งานดีแล้วก็เร็วนะครับผมแนะนำ ซื้อเลยราคาไม่แพงพังก็ไม่เสียดายซึ่งมันตามวัสดุครับก้มเงยได้ก้มเงยได้ แต่เห็นไหมฮะข้อเสียของมันเนี้ยเบอร์แรกนะถ้าเงยมากเกินไปนะครับก็จะมีเสียงนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าก้มเนี่ยได้แต่ถ้าเงยเนี่ย เหมือน ถ้าเงยแล้วมัน มันไม่เหมาะกับการเงยเงยขึ้นเยอะครับ ถ้าเงยประมาณนี้ได้ ถ้าเงยขึ้น อ่าเห็นไหม เงยขึ้นแค่นี้ก็เริ่มมีเสียงแล้ว แต่ถ้าปกติ อ่าโอเค เนี่ยครับ ก็ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฮะกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A นะครับ ผมยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ